Dominating performance.
Forward.
ดูดกันมันเลยว่ะ
ดีได้ดีดีนิ้วดีนิ้ว
เอาเดี๋ยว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 
ดีนิ้ว
Wait attack.
ไอ้ซัด
เล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวแพ้แน่
ไม่ดิมึงอย่าไปแจกตังค์ว่าดีกูว่าดีได้ให้มึงไง
กัจจี spotted
ไปเว้ย ไปสู้
แผนคือชนะเลนให้ได้ครับ
สู้ด้วยพลังจากบ้านของเราอย่าได้ลืมกำพืช สี่เค
ง่ายปะ
อ้าวมันเอาแอคไปหมดว่ะ
เอาไงดีพี่
ยายายมันยายดิยายยายดิ
ขึ้นเหรอ
ทันปะ
ทันทันทันเนี่ยเขาจะเดินมา
เดินเดินอ้อมไปเงี้ยโอ้โหไกลสัตว์
เออเรายอมเสียนิดนึงนะ
Yes.
เยี่ยแม่งขบวนพาเหรด
ขอบคุณมากๆครับคุณ
แล้วมึงเดินผ่านกลางให้
คุณจามิส
กูก็ไม่รู้อะไรมันเดินผ่าน
เอาเอ้ยเออว่ะลืมลืมลืม
แอคมันเดินลงไปข้างล่างแอคมันเดินลงไปข้างล่าง
อ๋อนั่นไม่แต่เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติข้างล่างข้างล่างบทเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่บกผมบอกพี่กดติพี่พี่กดนะไม่ใช่อันติพี่ถ้าสามอ่ะ
ได้ได้
บอกมันบวกไอ้นั่นใช่ไหมเขาลูกอินิกมาโคตรโกงเลยสัตว์เข้าใจแล้ว
เออ เฮ้ยเอาเดี๋ยวไอ้
อย่างนี้นี่เองถึงได้เลือก stat นี้มา
ยิงแอคไม่ค่อยเข้าเลย นั่งถึกจัด
มาเลยพี่พอแย่พอยงแย่พอยงแย่นะ
เอ้ยโดนแฮกจัดแล้ว
ระวังนะพี่ สวยพี่สวยผมมีสตันพี่ไม่น่าฆ่าพี่ได้อยู่แล้ว
ไอ้นิวกูใช้ไก่ไปนึงนะ
เฮ้ยมันมามันมา
พี่บวกพวกคนอ่ะพี่บวกพวกคนอ่ะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้กูมีอันติกูมีอันติ
อ่าตายแล้วมั้ง
พี่บัวผมทิ้งพี่นะผมไม่ตัดรูน
เย็ดแม่มอนคือมันก็ได้จะตายอยู่แล้วนะ
ไม่กูรู้สึกว่าฟินิกซ์น่าจะโยนไฟมาเฮียไม่เป็นไรหรอกเฮียให้มัน
<laughs> ดุร้ายชิบหาย
อะไรวะเขาหัวเลย
เมื่อกี้รีบบอกพี่ผมกดท่าสามเนาะแต่มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ ประมาณ
เฮ้ยโอ้โหแม่งกรีดไม่โดน
สาม damage
เฮ้ยไม่น่ามีใครช่วยเทพพี่แบบเนี้ยผมมีผมมีตันอีกวีหนึ่งพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมไฮสวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมชนให้พี่
นี่มันจะเข้าพี่ว่ะ
เดี๋ยวผมชนให้พี่
พี่ใครมันอยู่ใครมันอยู่
รูนรูนสิบรูนสิบ
กูเราไปกูเราไปเก็บ
มันจะสับหัวมันจะสับหัว แม่งถึกจังวะ
ฮะ แกตายพี่แกตายละเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยถึกชิบหาย
สักทีไอ้เหี้ยถึกจริง
มีฮิววะมีฮิววะฮิวฮิวฮิวไม่งั้นพี่ตาย
นี่ควีนมาลุนบน
เฮ้ยมันเอาไปนั่นน่ะเหรอพี่
นี่ควีนมาลุนล่างสัตว์
เออแม่งอัพไปนั่นนำ
ไม่ทันนะ
สวยว่ะกลับบ้านดีกว่าพี่แบบเนี้ย
เฮ้ยรูนสิบรูนสิบรูนสิบ
เดี๋ยวเร็วเร็ว
เดี๋ยวผมไปเอาเองพี่
เขาล่าคาวันแล้วเหรอ
ได้ได้แป๊บนึง ทิปหายแล้ว takath ได้ปลดมีชีวิตรอด
มีคอขวาเข้าซ้ายถ้าไม่มีแบ็คโคมีโค
เฮ้ย
เฮียหน้าซ้ายก่อน
arthur นุ้ยมีแต่
มาละ
เชี่ย
ให้
อ๋อไม่ได้แบ็คโคไปนี่หว่า
กดผิด กดผิดกด skill สองเป็น ulti สัตว์
เอ้ย
เออเอ้าเฮ้ยมันฆ่ามึงได้ด้วยเหรอ
เออเฮ้ยเอ้ยแม่งมาที่เอาวะเดนไว้
โอ้ละน้องเอ้ย
แต่ได้สองป้อมเท่านั้นอ่ะ
ชิบหายละเฮ้ยกูกำลังโดนไล่ฆ่าแบบ
เพิ่งแปลงมังกรอ่ะดันต่อได้
เอ้ยเสียดายเถอะ
ก้าวร้าว โอเคมันอาจจะเป็นความรักขั้นน้อยๆสวยงามโอ้โหไอสัตว์มันตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายตายตายวันนี้ตายยังแม่งได้ให้ลูกกูด้วยสัตว์
เชี่ยโคตรแข็งแกร่งไอสัตว์
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถอยมาถอยมาไอ้ตาถอยมาเยอะ
เชี่ยเทสัตว์ เจอแหลก
เว้ยเอ
เชี่ย
้ยกูไม่รู้ว่าข้างล่างแม่งมาเยอะขนาดนี้
เจอแหลกก๊อตกูไอสัตว์
สัตว์เอ้ย
เท่ไป
เฮ้ยไอ้เชี่ยไปไม่โดนโอ้โห
พี่พี่พี่ใจไอ้นิวจะตายนิวจะตาย นิวมีติ๊กอยู่นิวระวังนิว
ทนไฟ
สวยพี่เก็บมันฟรีๆสวยงามพี่เก็บมันแบบฟรีๆ
วิ่งมาจาก อำเภอไหหลำกูเดินมาอยู่มาจากอำเภอไหหลำ
ไอ้เหี้ยโอ้โหพี่โอ้ยพี่พี่เก่งเกินไป
โอ้ยเฮียมันมันดุจริงๆเลยว่ะ
เออไม่ไหวว่ะ
อำเภอไหหลำ
โคตรนิ้วโอ้โหไม่โดนไอสัตว์ถ้ากะแบบเท่ๆไอ้เหี้ยติดคิดตัวเอง อะไรเนี่ย
มึงนำเข้าไปได้ไหมเอาเหี้ยอย่าถอยดิ
ไหนไหนไหนนิวเมียตีปะ
เอาไปพอแล้วพอแล้วใจเย็นเอาเราปองได้เราปองได้
มีไม่มีไม่มีสี่สิบวิมึงจะขึ้นข้างบนเหรอเราไปได้
มันหามันหายากเว้ยนิว
เออสองคนไปได้ไปได้ไปได้มามามา
สองคนไปได้ไปเลยไป
ดันต่อได้นะมี skill สาม
ไปไปไป
แต่ว่าคุณเพนก็เกิดแล้ว
มีสองมันนะ
ใช่
แอคก็เกิด
ให้กูสตันก่อนป่ะหรือว่าไง
ผมนี้
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดีให้นิวด้วย พี่เปิดสามได้พี่เปิดนะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว มันจะมากันนะเดี๋ยวถ้าคุยน้ำเพนเกิด
ว้าว
สี่วิเลย
<laughs> อู้
มึงรอแอคเข้ากูแล้วค่อยเข้านะ
เฮีย
รอไหมล่ะมึงไอ้สัตว์รอเรือเป็นรอเรือ
รอริงก็เป็นรอริง เรืออยู่ในลิงเอ้ยบัตรลิงอยู่ในเรือ
<laughs> เหี้ย
Ownage. Onage. Double kill.
ไม่ต้องใช้แบ็คโคอีดอกโอ้ยน่าใช้แบ็คโคสัตว์เลยเฮีย
ใช่
ไอ้เหี้ยกูขัดให้สุดๆแล้วนะ
ไอ้นายไอ้นิวไอ้นายทำได้ไอ้นิวทำได้ไอ้นิวทำได้นิวทำได้นิวทำได้
ไม่เป็นไรที่สุดแล้วที่สุดแล้วไอ้นิวทำงั้นเห
นิว
ขอโทษไอ้เหี้ยโอ้ย
รอมือทำงั้นเหรอ ไอ้
กูจะร้องไห้แล้วไอ้นิวอย่าเพิ่งดิ่งมึงดักกูนิว
<laughs>
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว คนละตัวไปเลย ถูกแล้วถูกแล้วตัวนั้นถูกแล้ว กูเจ็ดวิดิบิ๊กบิ๊กเบนได้บิ๊กได้บิ๊กเจ็ดวิตายปะวะ
Onage.
สวยงามนัก ว้าวซื้อเกิดชิด
มีวิ่งแล้วมีวิ่งแล้ว
โอแอคมาเลย
รอรอซ้อนนิวให้ได้นะช่วยนิวให้ได้อะ
ย่อมได้อยู่แล้วนิว
อย่าโดนคอกับกูพอ
เฮ้ยแอคโดนแอคโดนแอคโดน
สวยพี่สวย โอ้โคตรเท่เลยว่ะพี่
กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้เจ็ดวิ ซื้อซื้อเกิดรัวๆเลยวะเฮียไอ้นิวนิวระวังใครมีตีปะ
ตังมันเหลือเด้
ไอ้นิวไม่มีนี่หว่า
ว้า
ใคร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 
ไม่ได้ไปโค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 
มันได้ไปโคมันได้ไปโค
พี่ยิงอยู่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 
โอเค
Dominating, I guess.
มันด้องมันด้อง
Double kill. Killing spree.
โว้
เฮ้ยรอพร้อมปะใครใครใครเอาเอามาได้หน่อย
ได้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 
รอพบ
พยายามมาทำอ่ะพยายามมาทำอะไรดีอ่ะ
A dominating performance.
ดูดกันมันเลยว่ะ
ดีได้ดีได้ดีดีได้
เอาเดี๋ยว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 
ไอ้ซัด
เล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวแพ้แน่
ไม่ดิมึงอย่าไปแจกตังค์ว่าดีกูว่าดีได้ให้มึงไง
ตีของ
ไอ้เหี้ยคือช่วยตีสัตว์นะเมื่อกี้
กู กูไม่ กูไม่อยากเล่นแล้วไอ้กูอยากกูไม่อยากเล่น
สามคนนะช่วยกันตี
กูไม่อยากเล่นแล้วเล่นอย่างเงี้ย
เอ้ยถอยถอย ถอยแล้วแล้ว
มึงฆ่าเพื่อนกูทำไมเนี่ย
วิ่งช่วยด้วย
โอ้ โอ้ about this shit about
ตีคือกูตีกลับไม่ตายกูตีนิดเดียวมึงเนี่ยซอยกันยับเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนิวแบบไม่ทันได้ร้องไอ้สัตว์สี่คนตีพร้อมกันแล้วพี่แล้วพี่โบกตีโคตรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนโดนมันแบนไหมเนี่ย
ไปช่วยเร็วไปช่วย ชิบหายแล้ว
ไม่ไอ้เหี้ยนิวไม่มีของทั้งตัวเลยอ่ะ
ขอโทษ
กูก็รับผลกรรมไปกูบอกเลย
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยมิวไอ้เหี้ยนิวของโลกเลยสัส
เฮียแล้วตีกันโคตรแรง
กูไม่อยากเล่นแล้วทากาไอ้เหี้ย
ชนะดีๆไม่ชอบกูบอกเลย
เออทากา
เออเข้าแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา ดันกลางได้ป้องกันกระแตกแล้ว
เออ
พี่บอกเป็นคนเดียวที่พยายามดึงทุกอย่างกลับมา
แล้วพี่โหม่งตีอย่างแรงอะไอ้เหี้ยตีตีแบบแรงสัสๆเลยอะ
พี่ฝั่งมันออกแล้ว
ไม่มัน
เอาชนะวะ
มันยอมแพ้ออกไปแบนทากะไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งตะกี้มันเห็นของไอ้นิวมันกูกูสู้ต่อแล้ววะ ไอ้เหี้ยของโลก โอ้ ของโลกว่าไอ้นิวทำไมโจรอย่างงี้วะมีสามสิบสามสามร้อยสิบเอ็ดบาทเองอะ
โอ้ยดูแต่เป็นน้ำตกเลย
ไม่เล่นเว้ย
เส้นนี้นี่เป็นน้ำตกเลย
เล่นไม่เล่นแล้วทีมนี้กูออกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาใจเย็น
ดูเงินไอ้นิวดิ
เฮ้ยเวลาแข่งอย่ามีแบบนี้ด้วย
โว้ยไอ้เหี้ยอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งอ๋ออยู่ข้างล่างสุด ไอ้เหี้ยตกแล้วผาเหรอทำไมเงินมันร่วงกันวะ
เพราะอะไรอ่ะ
ดูดกันมันเลย
ดีได้ดี
ตาเขาได้บอกว่าไม่ได้บอก
ว่ะ ดีไหนนิวดีไหนนิว
ก็ไปลบหลู่ไงพี่
ไม่ไม่ได้ไปซ่อมพี่ปรากฏว่ามันเหมือนกับหายเฉยเลยพี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไวสัตว์ไวจริง
แต่ว่าซื้อซื้อสำรองไฟมาแล้วใส่แล้วอะ
ดูดกันมันเลยว่ะ
อ๋อนี่กูยิงไม่ยั้งกันด้วยเมื่อกี้
เอาเดี๋ยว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  พี่บอกพี่พี่ไม่ใช่แล้วพี่พี่จะบอกว่าไม่รู้จะยิงไวขนาดนั้นไม่ได้นะพี่ พี่พี่คอน cancel ด้วยแอนิเมชัน cancel ด้วยพี่พี่ยิงถอยยิงถอยเลย พี่
พี่
พี่ยิงไอ้นิวตั้งห้าดอกพี่จะมาบอกว่า
พี่โม้ที่หายแต่ละคนถูกใจเหี้ย
พี่
สวัสดีสวัสดีเจมส์
พี่ พี่บวงโคตรโกหกอ่ะ
ฮัลโหลโฮปครับฮัลโหล
คือยิงอย่างมันอะแต่แกพี่บวงไอ้สัตว์ดูดิยิงถอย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 
ไม่ใช่เลย ชื่อขึ้นของพี่ด้วยดิ
ห้าดอกไอ้สัตว์นอนเลยมึง
เล่นเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
ตั้งใจมากแบบตั้งใจจริงมากเลย ไอ้ไหนเหมือนไอ้นี่มันกดพิมพ์อะไรสักอย่างไอ้นี่มันแบบพิมพ์ว่ายาเหมือนว่าเราจะพูดยาแต่มันไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรดุไอ้สัตว์